ไม่ต้องโวย นะเมื่อวานเราเน้น ไล่ฟุตบอล นะครับ แต่วันนี้ จะเน้นการพาสถ้ากลุ่มไหนพาสไม่ได้10คนที่พาสไม่ได้10คนที่ไปไล่มึง กลุ่มแรก ไอมอน ไอเนม ไอ บัง ไอ อ้อม นะ หัวหน้ากลุ่มมึง ทุกคน สมมุติปุ๊บ มันจะมีคนที่ไล่ฟุตบอล กลุ่มนี้ไปไล่กลุ่มไอมอน กลุ่มนี้ใคร กลุ่มบังไปไล่มอน ไปทั้งหมด ถ้า พาร์ทไม่ได้ แล้วกลับมาพาร์ทใหม่อีกรอบ ถ้าไม่ได้ก็ไปต่อ อีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ10 พาร์ท พาร์ทให้ได้ นะครับ เข้าใจ นะครับเน้นแค่10 พาร์ททุกคนมีส่วนร่วมจะไม่นับ ถ้ามึงเล่นกันอยู่แค่เนี้ย1 2 3 4 5ไม่นับนับแค่พาร์ทเดียว7 คน 8 คนของพวกมึงของพวกเอง ต้องมีส่วนร่วมกันทั้งหมด ม่อน บางใช่ไหม พอ อยู่กับไอ้ม่อน ไอ้ นัดกับไอ้เนม ไอ้โบลิ่ง อยู่กับบัง ไอ้ ปัน นะครับไปแยกไปเลย แยกไปก่อนเอากลุ่มนำไปก่อน เหลือใครไปแยกไป
ต่างวะซิง
ใคร แยกไป ไอ้ปันไปใคร ไอ้อ้อม ไอ้ พีท ไปกลุ่มนู่นกลุ่มไอ้เบนเนม ไอ้เต้ ไปกลุ่มไอ้อ้อม เต้ ไอ้ แก้ม จูเนียร์ ฟิล กี้ ไป เมื่อไป ไอ้เคน เท่าไหร่แล้วสี่ใช่ไหม สี่ แม็กไกว แม็กไกวไปไหน แม็กไกวไปนี่ไป เบี้ยไปนู่น โลใช่ไหม ไปนู่น ไอ้นิว ไหนวะ นิวไปนู่น ไอ้นี่ บิ๊ก ไปนู่น มาอยู่ไป
อ่างล้างสี
พอแล้วมั้ง
โดนขี้โกงครับ